คือเมื่อวานตอนเห็นแล้วทำใจไม่ถูกเลยพี่อ้อย
เฮ้ยแต่ว่าพอนั่งฟังแล้วแบบ
เขาอธิบายแล้วเหรอเขาอธิบายยัง
เก่งนะ ใช่ใช่พี่ว่าว่าเขาเก่งมากเพราะจริงๆต้องยอมรับว่าวิชาพุทธศาสนาเป็นวิชาที่ยากอยู่แล้วคำว่ายากคืออิทธิบาทสี่คืออะไรมรรคแปดคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเด็กต้องท่องแต่การออกข้อสอบโดยการ
อืมอืมอืม อืม
relate กับเพลงพี่เชื่อพี่ถือเป็นความชื่นชมอันนึงนะ
อ่ะโอเคถ้างั้นเรามาดูกันนะครับ ทรงอย่างแบด แซดอย่างบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยทอพนุ่ม bad boy bad boy ทรงอย่าง
ค่ะ
bad sad อย่างบ่อยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy นี่คือเนื้อเพลงนะฮะโดย Paper Planes
อ่าค่ะเอา เขาเอาลงมาด้วยนะคะเป็นข้อสอบ
อืม
อ่าลงเนื้อเพลงด้วย
ครับผม และคำถามคือจากบทเพลงดังกล่าว ข้อความใดตรงกับหลักธรรมอริยสัจสี่เรื่องทุกข์
อืม
หนึ่งเธอไม่อิน สองทรงอย่างแบดสามแซดอย่างบ่อยสี่ผู้ชายแบดบอย
เออ คือต้องไปดูก่อนว่า
อะไรคือทุกข์
อริยสัจสี่คืออะไร
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเราท่องได้แต่เชื่อไหมว่าถ้าให้ขยายออกมาบางทีอ่านยังไม่เป๊ะเลยอะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
แบบทุกข์หนทางดับทุกข์
ใช่ค่ะทุก
เหตุแห่งทุกข์อย่างเงี้ย
ทุกข์คือหนึ่งนั่นแหละคือความเจ็บปวดต่างๆนานาคือทุกข์แบบทรมานนู่นนี่ต่างๆนานาใช่ไหมคะสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ค่ะ
อืม
เนี่ยดาด้าตอบว่าต้องตอบเธอไม่อิน
เนี่ยผมไม่แน่ใจถ้าผมตอบว่าเธอไม่อินหรือแซดอย่างบ่อยเนี่ย
พี่ให้ว่าจริงๆแล้วนะถ้าเป็นเรื่องของทุกข์จริงๆเลยนะทุกข์จริงๆอ่ะคือแซดอย่างบ่อย
ใช่เพราะเธอเธอไม่อินคือเหตุแห่งทุกข์
เออ คือเหตุแห่งทุกข์คือสมุทัย
นี่นี่นี่คือความคิดนะแต่ไม่รู้ถูกไม่ถูกเพราะว่า
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
ฉันคาดเดาอะไรเหล่านี้ใน
นะเฉลยเร็วเฉลยอยากอยากอยากฟังเฉลย
ไม่รู้ว่ามีเฉลยไหม
เอออันนี้ยังไม่ได้ออกมาเป็นเฉลยแต่จริงๆพี่ว่าลองเข้าไปแต่อันเนี้ยพอมันเป็นข่าวปั๊บหนึ่งอ่ะพี่ว่าหลายคนจะเข้าไป search
อืม
ทุกสมุทัยนิโรธมรรคคืออะไร
อือหือ
หนึ่งทุกข์คือทุกข์คือเนี่ยความความเจ็บปวดหัวใจไม่สบายใจไม่สบายกายไม่สบายใจเนอะแต่สมุทัยคือเหตุเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพลงในท่อนเนี้ยเหตุก็คือต้องเป็นเหตุคือเธอไม่อินเนี่ยมันต้องไปเป็นสมุทัยมากกว่าทุกข์เด็กๆงงแตกเลยใช่ไหมคะลองเข้าไปหาค่ะลูกสนุกดี
แต่เขาบอกว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่คอมเมนต์ส่วนใหญ่ตอบว่าเธอไม่อินด้วยนะอันก็ไม่รู้
อ่าใช่คอมคอมเมนต์ส่วนใหญ่บอกเธอไม่อิน
อืมแต่มันเป็นน่าจะ
อ่า น่าจะเฉยๆค่ะ
มันยังไม่ใช่เฉลยแต่จริงๆถ้ามันจะออกมาอย่างนี้มันต้องมีเฉลยแล้วล่ะ
ใช่ เออถ้ามีเฉลยมา
ถ้าสังคมมาขนาดนี้แล้วอ่ะถือโอกาสนี้เฉลย
ใช่ถ้ามันจะ ถ้ามันเฉลยมันจะสนุกมากนะคะ
แล้วถ้าคุณช้ากว่านี้คนคนจะไม่อินด้วยไง
ค่ะ
คนก็จะไม่อินแล้วมันมันก็จะผ่านอ่ะยังไม่จบจ้ะข้อต่อไปจากข้อความที่ขีดเส้นใต้เข้าขีดเส้นใต้ตรงคำว่าปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกู๊ดบอย
อืม
นักเรียนจะใช้หลักธรรมข้อใดแก้ปัญหาตามบทเพลงดังกล่าวหนึ่ง
ค่ะ
ศรัทธาสี่ search ที่ศรัทธาสี่ศรัทธาสี่กฎ
<laughs>
อะไรคือศรัทธาสี่คะอ่ะสองคือสมบัติสี่
อืม
ไม่รู้แต่เป็นอันนั้นตัดก่อนสมบัติสี่
ใช่ใช่ถูกต้อง <laughs> มันไม่น่าจะเป็นไปได้
ใช่ไหม มันน่าจะไปตัด choice แรก
จริง
อันที่สามคืออิทธิบาทสี่
จริง จริงๆศรัทธาพี่ก็แอบตัดแล้วนะ
อืมอืมศรัทธาเขาไม่ไม่แน่ใจแต่ สามคืออ่ะอ่ะสามคืออิทธิบาทสี่
<laughs> ค่ะหลักธรรมอันนี้ก็ถามนะคะหลักธรรมข้อไหนใช้แก้ปัญหานะอิทธิบาทสี่แล้วก็สี่พรหมวิหารสี่
อืมผมว่าน่าจะอยู่อิทธิบาทสี่กับพรหมวิหารสี่นี่คือเดานะจำจำไม่ได้ นี่พูดตรงๆว่าจำไม่ได้อะอะไรคือฉันทะวิริยะ
อืม พี่ จิตตวิมังสา
จิตตวิมังสามันคืออะไรมันคืออิทธิบาทสี่ป่ะ
พี่ว่าเรื่องของหลักการทำงานตอนแรกก็คืออ่านั่นนั่นคือหลักการทำงาน แต่พี่ว่าพรหมวิหารสี่
พรหมวิหารสี่คืออะไรเมตตากรุณา
เมตตา มุทิตาอุเบกขา
มุทิตาอุเบกขาสงสัยที่อยู่แถวนี้อะ
ใช่จ้ะเพราะเขาพูดว่า
ปล่อยเธอไปกับผู้ชายกับไอ้หนุ่มกู๊ดบอย
ถูกต้องค่ะ เมตตาเธอเถอะสงสารเธอไปเหอะไปเหอะ กับปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกู๊ดบอยคือปล่อยวาง
ปล่อยวางอุเบกขา
ใช่ค่ะ เนี่ยมันก็คือจะเป็นพรหมวิหารสี่
อืม
<laughs> ก็ก็ก็สนุกดี อ่ะแต่ข้อสอบก็ควรจะเป็นอะไรแบบนี้บ้างนะคะเอาพูดตรงๆ คือไม่รู้เหมือนกันพี่ว่าวันนี้เพลงนี้มันเป็นเพลงที่มันมีอิทธิพลต่อเด็กเด็กเยอะแยะมากมายอ่ะซะหน่อยซะหน่อย
จ้ะ <laughs> อ่ะเอาเถอะ
แต่ทั้งหมดค่ะควรจะมีการเฉลย
อ่ะก็ก็ก็อาจจะมี
อ่า
อืมอ่ะแต่แต่จริงๆเนาะอย่างสมัยตอนที่เราเรียนกันอะเวลาเราทำสอบเสร็จอะมันควรมีโอกาสมาเฉลยกันเนาะ
เออตอนนั้นแล้วเมนู
เพราะมันมันเป็นอีกหนึ่งโอกาสใหญ่มากในการที่เราจะได้ความรู้
ในการสอนอ่ะใช่ค่ะ
และเราจะได้สิ่งสำคัญกว่าความรู้คือรู้ว่าผิดอะไรด้วยนะ
ใช่ค่ะ คือพี่มีความรู้สึกว่าหนึ่งข้อสอบคือการวัดคะแนน โอเคคะแนนน่ะคุณได้อยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วมันคือส่วนหนึ่งของการเรียนนะ เราจะได้รู้ว่าข้อสอบนั้นมันจะสอนอะไรเราบ้าง เมนูเขาได้รับตอบหรือยังคะ เมนูอะไรที่ดูแลโลกอะไรนั่นน่ะ
ผมผมไม่เห็นอ๋อที่เมเมนูไหนเบียดเบียนโลกน้อยสุดอะไรใช่ไหมเออก็เห็นเงียบไปอ่ะอืม
น้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่
ก็อยากอยากอยากเข้าใจ logic ของคนที่ออกสอบออกข้อสอบเพราะมันจะตอบได้ด้วยว่าคนคนนั้นสมควรจะทำหน้าที่นี้ต่อหรือเปล่าขอโทษนะ
อืม ค่ะ อืม
แต่พูดตรงๆมันเข้าเข้าใจใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ก็แหมคุณไม่ใช่ทุกข้อสอบเป็นข้อสอบที่ดี
เออเออใช่ใช่ใช่จริงๆแต่ว่าวันเนี้ยมันมีการเอาออกมานั่งคุยกันเนาะอุ้ยตอนยุคพี่อ้อยนะคะข้อสอบออกมานี่มันเป็นเรื่องของความลับระดับโลกมากเลยเนาะคือแบบอย่าเอาข้อสอบออกมาสิต่างๆนานา
อืม อืมมันควรมีเฉลยข้อสอบอะอยู่แล้วอะอืมเพราะมันทำอ้าวเราก็เข้าใจอะมันก็เข้าใจอะเหตุเหตุผลอะไรถึงจะไม่เฉลยข้อสอบไม่ม
ใช่ใช่ค่ะ ไม่เข้าไม่รู้ไม่เข้าใจเลยอ่ะไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เฉลยอ่ะ
ี ไม่มี logic ใดที่ไม่จะจะไม่เฉลยข้อสอบไม่เฉลยข้อสอบก่อนสอบอะถูกต้องแต่สอบเสร็จแล้วควรเฉลยสิ
อืม
อืม Green Morning Show.